ว่ายังไงไป
ไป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 เร็ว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 โอ้ย เราจะ ให้เพื่อนๆได้ชมการแข่งขันรถตู้ทึบอีกหนึ่งรอบครับ
15 คนฮะขอ15 คนเลย15 คนเหมือนเดิมเลยพี่สนุกสนานมากเลยมาเลยฮะ ขอ15 คน
15 คนมันอาจจะเยอะไปเพราะว่า
นั่นแหละ
รถไม่มีที่จับไงที่จับน้อยเอาไปเอาว่าได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะ แบ่งให้เท่าๆกันแล้วกันได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น
เอ๊ะพี่ครับเดี๋ยวขอเวลาฉายแสงนิดนึงนะฮะ พอดีฝั่งนี้เป็นฝั่งบ้านผมนะฮะ ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยได้ไหมฮะ พอดีแล้วแต่นะฮะไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้เป็นฝั่งบ้านลาดกระบังนะฮะ เราจะสู้แค่ไหนครับ
สู้สุดใจครับ
ขอแบ่งฝั่งนี้มาด้านนู้นคนนึงนะฮะ
เมื่อกี้มาจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น เปลี่ยนข้างแล้วแกมาจากข้างแล้วใหม่
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเอาอย่างนี้เกมเดิมครับคือจะได้เอกฉันท์เอาเหรียญบาทโยนเหมือนเดิม
ได้เลือกฝั่งนะครับใครชนะเลือกฝั่งเลือกรถแล้วแต่
เอาใครเลือกอะไรว่ามา สองคนเอาเลือก เอาหัว ก้อยอ้าวโยน อ่ะโอเคหยิบเหรียญมา เลือกคันไหนครับ
นะครับเลือกรถหรือเลือกแดน
คันนี้นะฮะ
โอเค
อ่ะโอเคได้เรื่องครับเป็นเอกฉันท์นะฮะ เงินคืน <laughs> โอเคเอามาครับ
ดูคนขับผม จะหนักหน่อยนะ
พี่ไก่ครับ แพ้คือแพ้เลยใช่ไหมครับ
เที่ยวเดียวครับเอาแค่เดียวเดียวตัดสินครับ
ตัดสิน
โอเคนะฮะพร้อมนะครับนะฮะกดเป็นมือหรือยัง
ลงมือ
โอเคนะ
เฮ้ย ลงมือได้ทั้งปี ว่ายังไงเฮ้ย
ไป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 เร็ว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 โอ้ย สุดยอด
คือว่าแล้ว
โอ้โหรีโวชนะครับ
ทรงอย่างแรงแซงไทย
โอ้สุดยอดจริง
ๆตลอดเลย